สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ลงพื้นที่ทำงานนะคะ มาดูที่ดินชมบรรยากาศนะคะ การทำงาน เดิน เดินดูที่ นี่ข้างๆก็เป็นป่าเห็ดนะคะ ที่ รถจอดอยู่บนนะคะ มีเสียงจากธรรมชาตินำ นี่ มาดูที่แปลงนี้นะคะ กำลังเดินกลับ เพราะว่า รถเข้ามาบ่ได้นะคะ เพิ่นเพิ่งไถใหม่ขี้ดินลม ก็เลยต้องเดิน รถจอดอยู่โน่นนะคะ ถ่ายบรรยากาศในการทำงานให้ชมกัน ทีมงานเดินไปแล้วนะคะ ตรงนี้โคกเก็บเห็ดนะคะ อยากจะเดินโคกอยู่ <laughs> เพิ่นว่าเห็ดออกหลายนะคะ โคกเห็ด บรรยากาศ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ รถจอดอยู่นี่ ชมบรรยากาศในการทำงาน กับทีมงาน ย่างมาฮอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถ พาชมบรรยากาศ บ่เคยไปทางนี้นะคะ จะไปทางลัด นี่คือถนนหนทาง ขึ้นรถ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ นี่พาชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งนะคะให้ชมกัน
โทรศัพท์ผู้ใด โทรศัพท์ข้อยบ่
โทรศัพท์ใหญ่นะ
ฮะ
โทรศัพท์ใหญ่มั้ง เพราะมันอยู่ในนี้ มันเปิดเน็ต นี่นะคะบรรยากาศ ในการเดินทาง การทำงาน พาชมวิว สองข้างทางก็จะเป็นป่า
นี่สิเป็นเส้นนี้ล่ะไป เมื่อกี้
นี่ปะเออ
เออ นี่
ลงไปนี่
เออ
อืม เดินทางกลับบ้านแล้ว การทำงานนะคะ แต่ละวัน ป๊าดน้ำหลายค่ะ
น้ำนี่ล่ะลำพะเนียง
บรรยากาศทุ่งนา บ่
งามเนาะ
เออ พู้นน่ะบรรยากาศทุ่งนานะคะ
โอ้ยดีคัก
ลำพะเนียง บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ ข้างทางก็เป็นทุ่งนานะคะโอ้ยเรื่องข้าวข้าวงามมาก ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ถนนดีอยู่นะถนนดีนะ
เออ
พู้นน่ะข้าวข้าวนะคะ
ข้าวงาม
ข้าวงามคัก แสดงฝนเพิ่งตกไปหรือเปล่านะคะ มาทางลัดนะ
น่ะ
นี่ เอาให้ชมบรรยากาศ
ฝนเพิ่งตกไปอีหลี
ฝนเพิ่งตกไป
โอ้บรรยากาศดี
อืมทุ่งทุ่งนา
โอ้ยทางดี
บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพู้นน่ะข้าวงามยังงามเลยนะคะ
ถนนงามแต่บ้านบ้านคนเพิ่น
ก็มีบ้านสวนด้วยมีบ้านคนบ้านสวนนะคะ เพิ่นบอกว่าอันนี้เดะทะลุไปบ้านยายทัยได้ <laughs> พากันบ่เคยมาคือกันเนาะค่ะ อันนี้ดูการทำงานดูวิวดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศวิวดีให้พู้นน่ะ
ทำงานขนาดจะลืมกินข้าว
ข้าง ข้างทาง ทำงานทำงานมากลืมพากันละพากันลืมกินข้าว
ว่าหิวแท้
นี่โอ้ยบรรยากาศนะคะ ทุ่งนาเขียวขจี ชมบรรยากาศไปนำกันนะคะ ไปเบิ่งว่าสิทะลุหมู่บ้านใดนะคะ <laughs> เพิ่นบอกทะลุหมู่บ้านที่จะที่จะทะลุไปบ้านยายทัยนะคะโอ้ยต้นไม้สวยงาม นี่พาชมบรรยากาศไปด้วยกัน ข้างทางก็มีเขานะคะ นาข้าว นาข้าว แล้วก็จะมีป่าอ้อยข้างหน้า ที่นี่หนองบัวลำพู ไปเจอป่าอ้อยแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเจอป่าอ้อยแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ